ครับสำหรับใครที่กังวลนะครับว่าจะฉีดฟิลเลอร์แล้วเนี่ยฟิลเลอร์เนี่ยมันจะสลายหายไปหมดไหมตรงนี้ผมสามารถยืนยันได้นะครับถ้าเป็นฟิลเลอร์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวก hyaluronic acid พวกนี้นะครับที่ผ่านการรับรองของเรื่องของ อย. หรือ เอฟ ดี เอ ของอเมริกาพวกนี้พวกนี้สามารถที่จะสลายได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าฟิลเลอร์พวกนี้มันสลายได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีนะครับที่ทันสมัยมากขึ้นก็คือเรื่องของการทำอัลตราซาวด์เราสามารถวางอัลตราซาวด์ไปในตำแหน่งที่เราเคยฉีดฟิลเลอร์เราก็จะสามารถเห็นได้ทันทีเลยครับว่ามันยังคงมีฟิลเลอร์เหล่านั้นเนี่ยเหลืออยู่หรือไม่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเทคโนโลยีอัลตราซาวด์เหล่านี้นะครับยังสามารถที่จะตรวจสอบได้ทันทีด้วยว่าฟิลเลอร์ที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยเป็นฟิลเลอร์ของแท้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มั่นใจว่าตัวเองเคยไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วฟิลเลอร์ยังคงมีตกค้างอยู่ในใบหน้าของตัวเองหรือเปล่านะครับสามารถแวะมาตรวจที่ KTC Clinic ได้เรามีบริการให้เรื่องของการทำอัลตราซาวด์ครับผม